I T Corner.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ไอ ที Corner กันอีกครั้งแล้วนะคะ กับเรื่องราวหลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ กับดิฉันอมรินทร์ยังอยู่ ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม มหาวิทยาลัยรามคำแหง อาร์ ยู ที วี ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
รายการ ไอ ที Corner พาคุณผู้ชมมากันที่งานสัมมนาและแสดงสินค้าของบริษัท Panasonic Seal Sale ประเทศไทยกันค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ เจ็ด และ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา ทาง Panasonic Seal Sale ประเทศไทย จัดการสัมมนาเปิดตัวกล้องไมโครที่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ และกล้อง ทรี ดี แบบเลนส์คู่ พร้อมระบบการผลิตภาพยนตร์แบบ สาม มิติ พร้อมจอมอนิเตอร์ ทรี ดี ด้วยค่ะ ในส่วนของกล้อง พี ทู จัดให้มีการแนะนำกล้อง High-End รุ่นใหม่ ซึ่งมีน้ำหนักเบาขึ้น และกล้อง พี ทู รุ่นประหยัด พร้อมระบบ Studio Camera ค่ะ นอกจากกล้องรุ่นใหม่แล้ว ยังมีระบบกล้อง High Def แบบ Compact Robot Camera พร้อมอุปกรณ์ควบคุม และ switcher ดิจิตอล รวมถึงระบบการตัดต่อด้วยคอมพิวเตอร์ภาคสนาม ที่ทนทานต่อฝุ่นและน้ำ Toughbook และกล้องถ่ายภาพมืออาชีพ Lumix ในงานนี้ยังได้จัดให้มีการแสดงสินค้าและสัมมนาในหัวข้อ พี ทู and Friends โดยได้รับความร่วมมือจากพันธมิตร พี ทู หลายราย ไม่ว่าจะเป็น Adobe Apple Avid Matrox Aja Blackmagic เพื่อสาธิตระบบถ่ายทำและตัดต่อที่ครบวงจร รวมถึงการจัดแสดงอุปกรณ์สำหรับกล้องต่างๆอีกด้วยค่ะ
ครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานอันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็เรียกงานอันนี้ว่า พี ทู and Friend นะครับ พี ทู and Friend เนี้หมายถึงว่า Panasonic เนี่ยเรามีสินค้า ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับทางด้าน broadcast นะครับ สินค้าที่ใช้ในการผลิต นะครับการบันทึกภาพนะครับทีนี้เนี่ย ลูกค้าของ Panasonic เองเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราซื้อสินค้าไปแล้วนะครับหมายถึงกล้องต่างๆเนี่ย พี ทู and Friend เนี่ยเราจะมี partner ของ Panasonic หลายๆหลายๆเจ้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบตัดต่อนะครับ Non-linear หรือว่า ตัวที่จะเป็นซีรีส์ต่างๆนะครับรวมทั้งสินค้าของ Panasonic เองที่ inline นะครับเกี่ยวกับการผลิตต่างๆ การถ่ายทำนะฮะ ทีนี้เนี่ย เราก็เน้นคำว่า friend เพราะว่าเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าหรือกล้องของ Panasonic ไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใช้อุปกรณ์อื่นๆนะครับที่ไม่ใช่แบรนด์ของ Panasonic ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยก็จะมีทางเลือกต่างๆมากมายนะครับในการทำงานนะครับคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นสินค้าของ Panasonic เท่านั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราต้องการที่จะ นำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับของ Panasonic มานะครับแล้วปีนี้เองเนี่ย เราก็มี ธีมที่เราเรียกว่า Four Third นะครับ แล้วก็ D นะครับก็คือ Four Third D นะครับ Four Third เนี่ยจริงๆมันมาจากคำว่า Micro Four Third ซึ่งเป็นกล้องรุ่นใหม่ของ Panasonic นะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ที่ มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์แบบเดียวกับ กล้องถ่ายภาพนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของภาพต่างๆนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้เหมือนกับเลนส์ภาพนิ่ง นะครับเอาจะเลนส์ภาพนิ่งมาใส่ก็ได้หรือว่าจะเอาเลนส์ที่เป็นเลนส์ภาพยนตร์มาใส่ก็ได้ โดยผ่านอะแดปเตอร์นะครับซึ่งกล้องลักษณะนี้เนี่ยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับเราก็เรียกว่าเป็นกล้อง Four Third นะครับอีกอันหนึ่งซึ่งเรานำเสนอในวันนี้ก็คือว่าเทคโนโลยีที่เป็น สาม ดี นะครับอันนี้ก็เลยเป็นชื่อที่มาของคำว่า Four Third D นะฮะ การจัดสัมมนาวันนี้เนี่ยเราก็จะมีแบ่งเป็นสองวันนะครับก็คือวันแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับกล้อง Micro Four Third นะครับสำหรับวันที่สองนะครับเราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี สาม ดี นะครับเราก็จะนำเสนอเทคโนโลยีต่างๆโดยที่ไม่จำเพาะเจาะจงที่จะต้องเป็นของ Panasonic อย่างเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะเราพยายามเน้นในจุดที่ว่า user เนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยทันทีอย่างง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของงาน พี ทู and Friends นะครับแล้วก็ Four Third D ของปีนี้นะครับอันนี้เป็นการจัด พี ทู and Friends ปีที่สามครับแล้วก็สินค้าที่มาร่วมงานเนี่ยก็จะเป็นสินค้าของ Panasonic เองไม่ว่าจะเป็นกล้องรุ่นใหม่ๆนะครับกล้องเอ่อ เอ จี เอ เอฟ หนึ่งร้อยนะครับกล้องเอ่อ เอ จี สาม ดี เอ หนึ่ง นะครับที่เป็นกล้อง สาม ดี นะครับแล้วก็จะมีระบบที่เป็นสตูดิโอกล้องที่เป็น camera robot camera นะครับแล้วก็จะมีตัว control มี switcher ที่เป็นลักษณะที่เป็น compact นะครับเพราะฉะนั้น เราสามารถ set up ระบบห้องสวิตช์นะครับหรือว่าจะเป็น โอ บี เล็กๆนะครับ โดยใช้ switcher ขนาดเท่าฝ่ามือ นะครับก็สามารถทำงานได้แหละนะครับแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีอื่นๆมากมายนะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมี partner นะครับที่เป็น partner Panasonic เองอย่างเช่น Panasonic Toughbook นะครับซึ่งเป็นแล็ปท็อปที่ทนทานนะครับสามารถใช้งานภาคสนามได้นะครับแล้วก็ยังมีกล้อง Lumix นะครับซึ่งเป็นกล้องคุณภาพสูงนะครับนักข่าวอาจจะชอบใช้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเราก็ยังมี partner อย่างเช่น ระบบ Non-Linear ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Adobe นะครับ วันนี้เขาก็มาพูดเรื่อง Adobe Premiere นะครับ Avid นะครับ ได้มาพูดแล้วคือเรื่อง Media Composer ไฟว์ นะครับ แล้วก็มีเรื่อง สาม ดี นะครับ ก็จะมาจากจาก Apple นะครับ Final Cut Pro นะครับ ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อ สาม มิติ นะครับ แล้วก็ยังมีจาก NewTek นะครับ โดยบริษัท Imagine นะครับ ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนา tools นะครับ อุปกรณ์ที่เขาใช้ในการถ่ายทำอวตารนะครับ จะเห็นว่าเรื่องราวต่างๆ น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ยังมีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับทางด้าน ไอ โอ Solution นะครับ อย่างเช่นอาจารย์นะครับ ก็ มาพูดถึง solution ต่างๆ ในการที่เราจะเอาภาพวิดีโอเข้ามาตัดต่อ ตัดต่อเสร็จแล้ว เราก็ส่งภาพออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆ มากมาย ถ้าผมเชื่อว่าผู้เข้ารับการสัมมนาเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์นะครับ และอย่างพรุ่งนี้เองเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องราวของ สาม ดี อีกนะครับ ก็หวังว่าการจัดสัมมนาในครั้งนี้จะได้รับประโยชน์นะครับ ทั้ง ผู้เข้าร่วมสัมมนาด้วย แล้วก็ partner ของ Panasonic ด้วยนะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สนใจในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจในการถ่ายทำภาพยนตร์สามมิติ นะครับ อยากจะเรียนว่า Panasonic เองเนี่ยมี solution ต่างๆ มากมายในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้าน professional หรือ broadcast นะครับ ลองพิจารณาแบรนด์ของ Panasonic ดูว่าเรามี solution ต่างๆ ให้ท่านเนี่ย ได้ เลือกใช้นะครับ แล้วก็แทบจะทุกเลเวลของการใช้งานนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ปีนี้นะครับเราจะมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราจะเน้นทำก็คือเรื่องของ Digital Film Fiesta นะครับ ก็คือการประกวดภาพยนตร์สั้น นะครับ โดยใช้ กล้องของ Panasonic ซึ่ง ดี เอฟ เอฟ เราเรียกว่า ดี เอฟ เอฟ นะครับ จัดมาแล้ว ที่สิงคโปร์นะครับ จัดมาแล้วที่มาเลเซียนะครับ ปีนี้เราจะจัดที่ประเทศไทยนะครับ หวังว่าเราจะมีส่วนร่วมในการช่วยพัฒนาวงการนี้จริงๆนะครับ ขอบคุณครับ